เพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีกิจกรรมยามว่างที่มักทำเป็นประจำหรือเปล่าครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องกิจกรรมยามว่าง กิจกรรมยามว่างมักจะเกิดจากการที่เรามีเวลาเหลือที่เยอะ และสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างครับ เช่น กิจวัตรประจำวัน หรือการทำอะไรเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆสวัสดีครับ วันนี้ผมศุภวิชญ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรคุยเรื่องกิจกรรมยามว่างที่สร้างสรรค์กับแขกรับเชิญ วันนี้แขกรับเชิญของเรามีร่วมกันสองท่านครับ แขกรับเชิญของเราจะมาคุยเรื่องกิจกรรมยามว่างทำอย่างไรให้สร้างสรรค์แปลกใหม่ไม่น่าเบื่อ เริ่มที่ผู้รับเชิญคนแรกครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกิจจานัทนะครับ สำหรับกิจกรรมที่ผมทำอยู่ทุกวันนะครับ ก็คือ ตื่นมาเนี่ยก็จะเป็นการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะครับ เพราะว่าในตอนเช้าเนี่ยจะทำให้เราจดจำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น และหลังจากนั้นนะครับผมก็จะไปออกกำลังกายยามเช้าครับ หลังจากที่ผมออกกำลังกายเสร็จนะครับ ผมก็จะกลับมาทำสวนหรือว่างานฝีมือนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะและก็มีความสร้างสรรค์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นในตอนเย็นครับ ผมจะชวนเพื่อนๆของผมไปชักว่าวที่ริมหาดทรายกับเด็กๆแถวนั้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานอย่างมาก และทำให้ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเด็กๆ หรือไม่ผมก็จะฝึกเล่นเครื่องดนตรีใหม่ๆครับเพื่อเสริมสร้างทักษะใหม่ๆ นอกจากจะช่วยพัฒนาตัวเองแล้วยังทำให้รู้สึกตื่นเต้นและท้าทายมากขึ้นในชีวิตประจำวันครับผม
เป็นกิจกรรมที่ฆ่าเวลาได้ดีทีเดียวครับ คุณกิจรัตน์ช่วยลงรายละเอียดเรื่องการทำสวนหรืองานฝีมือให้คนที่มาฟังได้รับรู้อะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นะครับสำหรับผมนะครับการทำสวนหรือว่างานฝีมือเนี่ยการทำสวนเนี่ยก็คือผมจะมีสวนอยู่แล้วนะครับอยู่ที่หลังบ้านก็จะปลูกผักต่างๆนะครับเอาไว้ กินนะครับตอนที่มันโตเต็มที่ส่วนงานฝีมือเนี่ยก็ส่วนมากผมจะเป็นแบบพวก เครื่องปั้นดินเผาหรือว่าแบบเป็นงานฝีมือที่สร้างเอาไว้ให้แบบ น้องๆผมเล่นนะครับก็จะแบบสร้างเป็นตุ๊กตาหรือแบบสร้างเป็นของเล่นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อะไรอย่างงี้ครับผมเป็นต้น
อ๋อเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ ต่อไปเราจะไปฟังเรื่องของแขกรับเชิญคนที่สองครับ
สวัสดีครับผมชาญณรงค์ครับ ผมว่าเรื่องของคุณกิจจานัทนั้นเป็นเรื่องที่แบบดีมากครับเป็นการใช้เวลาทำกิจกรรมที่เยี่ยมมากครับผม ส่วนของผมนั้น ทุกๆเช้าของผมจะเริ่มด้วยการวิ่งและทานอาหารเช้าเพื่อสุขภาพครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ชวน ทุกคนในบ้านไปทำกิจกรรมร่วมกันครับเช่นการออกไปทำผลงานศิลปะวาดรูป และในตอนเย็นนั้นผม จะชวนเพื่อนๆออกไปเล่นบาสเกตบอล ซึ่งทำให้ ผมนั้นได้เจอสังคมใหม่ๆเจอผู้คนมากมายที่หลากหลายไป แต่ทุกคนนั้นก็ชอบในสิ่งเดียวกัน ครับผม
อา
ซึ่งทั้งหมดนั้นทำให้ผม ได้แบ่งเวลาว่างออกไปใช้อย่างมีประโยชน์และคุ้มค่าครับทั้งการดูแลตัวเองพัฒนาทักษะแล้วก็สนุกสนานกับเพื่อนๆและครอบครัวครับ
อ๋อ น่าสนใจมากครับทีนี้ช่วยเล่าเรื่องหน่อยนะครับแบบกิจกรรมยามว่างเช่นเล่นบาสนี่เราสามารถเอาไปต่อยอดอะไรในอาชีพในอนาคตได้หรือเปล่าครับ
การเล่นบาสนั้นมันมีอยู่สองปัจจัยครับ คือ คุณจะเลือกเล่นเพื่อสุขภาพหรือเล่นเพื่อเป็นอาชีพครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่คุณจะจริงจังหรือไม่จริงจัง มันสามารถเป็นอาชีพได้อยู่แล้วครับถ้าคุณมีความมั่นใจและความพร้อมที่จะทำมันครับผม
อ๋อฟังเรื่องของคุณชาญณรงค์นี่ทำให้ผม สงสัยเลยครับว่าทางคุณกิจกนัทนี่มีกีฬาอะไรที่เล่นเป็นประจำบ้างไหมครับ
สำหรับกีฬานะครับ ก็จะเล่นส่วนมากนะครับ ผมก็จะเล่นแบด เป็นส่วนมาก ก็คือจะไปตีแบดกับเพื่อน ๆ นะครับ ตอนประมาณบ่าย ๆ นะครับ เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยผมจะไปชักว่าวนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะไม่ว่าง แต่ว่าช่วงบ่าย ๆ นั้น ก็จะไปตีแบดกับเหล่าผองเพื่อน ก็จะเป็นกีฬาที่ดีนะครับ ก็ ทำให้เราแบบได้ออกกำลังกาย เสียเหงื่อ ประมาณนั้นครับ ก็
อ๋อน่าสนใจมากครับเป็นเรื่องที่ผมยังคาดไม่ถึงเลย แต่ไม่มีแขกรับเชิญคนไหนนี่มาคุยเรื่องฟุตบอลกับผมเลยนะครับผมนี่ค่อนข้างเข้าขั้นเสี่ยง หวังว่าพอดแคสต์ในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนได้ฉุกคิดในการทำกิจกรรมยามว่างมากขึ้นครับวันนี้ผมพิธีกรและแขกรับเชิญทั้งสองต้องลาไปก่อนขอบคุณครับ